สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการแปลงภาพ 2D นะครับให้เป็นภาพ 3D นะครับเพื่อเอาไปใช้ทำการ์ตูนเป็นสื่อประกอบการสอนที่น่าสนใจนะครับมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกผมจะไปหารูปการ์ตูนก่อนนะครับ โดยเปิดเข้ามาที่เว็บไซต์ชื่อว่า freepik.com นะครับ freepik.com นะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บนี้นะครับเราก็ไปที่เมนู Image ตรงนี้นะครับเอาเมาส์ชี้ไปที่ Image นะครับเลื่อนเมาส์มาที่คำว่า Vector สไลด์เมาส์มาทางขวานะครับ แล้วก็ไปเมนูชื่อว่าการ์ตูนนะครับตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปที่ว่าการ์ตูนเลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่การ์ตูนแล้วนะครับเนี่ยนะครับการ์ตูนนะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้าการ์ตูนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็นะครับไปที่หมวดหมู่ของการ์ตูนนะครับเขาจะแบ่งเป็นภาพธรรมชาติการ์ตูนธรรมชาตินะครับภาพเหตุการณ์ภาพที่เป็นวัตถุหรือว่าภาพที่เป็นคนนะครับเราก็คลิกไปที่ people นะครับเป็นคนนะครับ จากนั้นก็จะมีหมวดหมู่ย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Indian cartoon teacher cartoon อะไรพวกนี้ kid cartoon การ์ตูนเด็กอะไรพวกนี้นะครับ เราอาจจะเข้าไปที่การ์ตูนเด็กก็ได้นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ และเราก็ไปลองดูนะครับภาพการ์ตูนแบบไหนที่เราสนใจจะเอามาทำนะครับ ในที่นี้นะครับแนะนำให้เป็นภาพที่เขาเรียกว่าภาพสมบูรณ์นะครับก็คือ เห็นตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับเนี่ยเราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ถ้ามันเป็นแบบหลายภาพอยู่รวมกันนะครับเราก็อาจจะตัดเอามานะครับภาพใดภาพหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกำลังหาภาพนะครับ ที่ผมสนใจสักภาพก็แล้วกันนะครับนี่นะครับ เอาภาพไหนดีหน้าแรกไม่มีเราก็ไปที่หน้าถัดไปนะครับ พอมาที่หน้าถัดไปนะครับเนี่ยสมมติว่าผมสนใจการ์ตูนในกลุ่มนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกนะครับเปิดขึ้นมานะครับ อาจจะเอาภาพไหนก็ได้สักหนึ่งภาพนะครับโดยนะครับผมจะทำการ capture ภาพนี้นะครับ วิธีการผมจะใช้ PowerPoint นะครับไปที่เมนูแทรก แล้วก็เลือก Screenshot นะครับแล้วก็การคลิปหน้าจอ จากนั้นนะครับก็จะทำการ ตัดเอาเฉพาะภาพที่เราต้องการนะครับแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ภาพตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเราก็เซฟเลยครับคลิกขวาบันทึกเป็นรูปภาพนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปชื่อว่ารูปภาพ2กดบันทึกตอนนี้เรามีรูปภาพ 2D ต้นฉบับเรียบร้อย จากนั้นนะครับเราก็ไปที่แท็บใหม่ของ Google Chrome แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Dzine AI นะครับ Dzine นะครับ AI นะครับ Dzine AI เว็บนี้เดิมก็คือ Styla AI นั่นเองนะครับเนี่ย Styla AI ก็คือ Dzine นะครับเปลี่ยนชื่อเป็น Dzine และ จากนั้นพอเราคลิกเข้ามานะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเข้าใช้นะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลนะครับด้วย Google นั่นแหละนะครับ มันก็จะพาเราเข้ามาที่หน้านี้ จากนั้นนะครับเราก็มาดู AI Tool ตรงนี้ว่าเราจะทำอะไรนะครับ ในที่นี้เราจะไปที่ Image to Image นะครับ คลิกไปที่ Image to Image นะครับ ก็คือเอาภาพ 2D มาแปลงเป็น 3D นั่นเอง จากนั้นตรงนี้นะครับให้เราคลิกนะครับเพื่อจะอัปโหลดภาพเมื่อสักครู่นี้เข้ามาครับเนี่ยก็คือภาพการ์ตูนตัวนี้ ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็อัปโหลดภาพการ์ตูนนั้นเข้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาเปลี่ยนสไตล์ตรงนี้นะครับเนี่ยคลิกลงไป จากนั้นผมจะเปลี่ยนเป็น 3D นะครับ ก็คลิกไปที่เมนู 3D นะครับ แล้วก็มาดูว่าจะเอา 3D แบบไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ Cube 3D นะครับคลิกนะครับ มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ จากนั้นนะครับให้คลิกไปที่ Auto Prompt นะครับ ให้ไปที่ Auto Prompt ก็คือมันจะวิเคราะห์ภาพนี้นะครับ แล้วก็สร้างเป็น prompt ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรามากด generate ครับเนี่ยกด generate ตรงนี้ เพื่อให้นะครับมันแปลงภาพ 2D ตรงนี้ กลายเป็นภาพการ์ตูน 3D นะครับ ตรงนี้นะครับรอสักครู่นะครับเนี่ย skip the queue นะครับก็คือถ้าคุณต้องการจะข้ามการเข้าคิวคุณจะต้องเนี่ยนะครับ subscribe นั่นนี่มีจ่ายตังค์ แต่ถ้าเราต้องการฟรีเราก็ไม่ต้อง skip นะครับก็คือไม่ต้องกดข้ามรอแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้มันก็จะเริ่มนะครับ วิเคราะห์ภาพนี้แล้วก็จะทำเป็นภาพ 3D ออกมาให้เรานะครับเป็นภาพการ์ตูนนะครับ ในรูปแบบเดียวกันกับที่เรานะครับส่งภาพ 2D ขึ้นมานั่นเองนะครับรอนะครับแป๊บเดียวนะครับนี่ก็จะเสร็จแล้ว และเราก็สามารถนำภาพ 3D นี้นะครับ ดาวน์โหลดลงไปใช้งานนะครับ จะไปทำเป็นแอนิเมชันเอาไปใช้ประกอบสื่อการสอนอะไรก็ได้เลย นี่ได้มาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับ นี่ใส่เสื้อผ้าหน้าผมเรียบร้อยนะครับ เราก็เวลาเราจะโหลดก็เนี่ยครับดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราชอบภาพไหนก็ลองเอาเมาส์ชี้มันก็จะโชว์ตัวอย่างนะครับ หรือเราดับเบิลคลิกนะครับเนี่ยมันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ เรายังสามารถนะครับมา remove background นะครับมาตกแต่งนั่นนี่นะครับใส่ enhancer ทำให้ภาพมีความละเอียดเพิ่มขึ้นอะไรก็ได้นะครับ หรือจะแชร์หรือจะดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้ นี่คือวิธีการนะครับในการทำภาพ 2D นะครับเป็น 3D นะครับด้วย AI นะครับก็จะทำให้สื่อของเราหรือว่างานของเรานั้นน่าสนใจนะครับทำง่ายๆเลยนะครับ โดยที่เราแค่คลิกอย่างเดียว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ